สวัสดีค่ะ พบกับช่องสลีสปาน Channel นะคะ
วันนี้หนูสองคนจะมาทำอะไรคะ
มารีวิว Variety Girls Puzzle ค่ะ
ก็คือจะมา unbox set Variety อะไรนะคะ Variety Girl Puzzle นะคะ
ของน้องเป็น Princess
ของน้องเป็นอะไรเอ่ย ของสปันเป็นอะไรคะ
ของน้องสปันเป็น Princess Replacement Puzzle ค่ะ
โอเคค่ะ พร้อมหรือยังคะพร้อมแล้วก็แกะได้เลยค่ะ
พร้อมแล้วค่ะ ค่ะ แกะออกมาแล้วค่ะ
ตอนนี้สลินแกะได้แล้วนะคะ สปันก็แกะได้แล้วค่ะ ไหนคะ โชว์ขึ้นมาหน่อยค่ะ เป็นยังไงคะ กลับหัวค่ะสลิน
ไก่เล็กค่ะ
ไหนคะเอาใหม่ค่ะ สปันโชว์ขึ้นมาใหม่ค่ะ แกะพลาสติกได้เลยค่ะ
มันมีรูอยู่แล้วค่ะ
แกะได้ไหมคะสปันแกะได้นะคะ
เปิดได้
ค่อยๆแกะค่ะ ระวังด้วยนะคะ
ว้ายของหมดแล้วค่ะ
หล่นเก็บเลยค่ะ
เดี๋ยวหนูขอแยกก่อนนะคะ
มีอะไรบ้างคะ ด้านในกล่องมีอะไรบ้างคะ ไหนหมอมีขอถ่ายใกล้ๆหน่อยค่ะ
ก็จะมีการ์ดค่ะ มีการ์ดค่ะ
มีการ์ดการ์ดอะไรเอ่ยลูก
แล้วก็มี
การ์ดอะไรคะ ไหนลองโชว์ชัดๆหน่อยค่ะ
การ์ดโชว์ การ์ดโชว์
อ๋อการ์ดตุ๊กตา
ว่า ว้า
ค่ะ แล้วมีอะไรอีกคะ
ว oh
ในกล่องก็จะเป็นช่องๆใช่ไหมคะ มีทั้งหมด4ช่อง ก็จะเป็นแม่เหล็กนี่นาใช่ไหมคะ
no ใช่ค่ะ
จะเป็นแม่เหล็กแมกเนต เอาไว้ติดอะไรเอ่ย
เอาไว้ติดตรงนี้ค่ะ
อ๋อ มันเหมือนกับเป็นการแปะแต่งตัวให้ตุ๊กตาใช่ไหมคะ ก็คือเอาชุดแม่เหล็กไปแปะ
แบบนี้ค่ะ
ตาม รูป โอเค ดีไซน์ชุดเลยค่ะ
โอเคค่ะ
ดีไซน์ชุดให้ตุ๊กตาเลยค่ะ ของน้องสปันก็จะได้เป็นเซตแต่งตัวให้ตุ๊กตาเหมือนกันนะคะ แต่เป็นพวกชุดประจำชาติ ในนี้จะเป็นชุดมีชุดกิโมโนค่ะ น่าจะเป็นเซตของเซตชุดกิโมโนนะคะ
แล้วก็มีเจ้าหญิงด้วยค่ะ
ส่วนการ์ ดที่เขาให้มาอันนี้ก็จะเป็นแบบว่าให้เราเลียนแบบในการแต่งตัวแบบนี้ ให้กับ ตุ๊กตานะคะ
แล้วก็มีอันนี้ด้วยค่ะ
โอเคอ่ะ
เอาไว้วางไว้ตรงนี้ค่ะ
สปันเริ่มแต่งตัวให้น้องตุ๊กตาบนบอร์ดเลยค่ะ
จับปิ้นเพื่อนค่ะ เอาไว้วางไว้ตรงนี้ค่ะ พวกนี้ค่ะ แล้วก็เอามาตั้งค่ะ
อ๋อ เป็นกระดาน ตั้งเป็นกระดานแบบนี้นี่เอง เป็นขาใช่ไหมคะ
จริงๆผิดฝั่งค่ะใส่ผิด มันคืออะไร
เป็นปากกาเขียนไว้บอร์ดได้ค่ะลูก
ปอดตัวไหนปอดตัวนี้หรอ
แล้วก็ตั้งขึ้นมาแบบนี้สรินจัดการแต่งตัวตุ๊กตาได้เลยค่ะ
ใช่ค่ะ โอเคค่ะหนู
หมอมีขอดูการ์ดหน่อยได้ไหมคะว่าเขามีการ์ดหนูจะแต่งตัวตุ๊กตาให้เป็นแบบไหนคะลองเลือกมาหนึ่งรูปค่ะ
เดี๋ยวหนูข อเลือกแล้วก็ให้เพื่อนๆทายว่าเป็นอาชีพอะไรแล้วกัน เพราะมันมีอาชีพให้เลือก
ต้องใบ้ด้วยนะคะอย่างนั้นต้องใบ้ด้วยนะคะไม่งั้นเพื่อนๆจะไม่ทราบแน่ๆเลยค่ะว่าอาชีพอะไร
หนูแยกอะ มีผมด้วยค่ะ
ค่ะงั้นเลือกการ์ดมาก่อนค่ะเพื่อนๆจะได้ทราบว่าสรินจะแต่งตัวให้ตุ๊กตาเป็นอาชีพอะไร
เพื่อนๆคะหนูหยิบการ์ดมาได้แล้วค่ะ
หยิบการ์ดอาชีพของตุ๊กตาที่หนูจะแต่งตัวเลียนแบบใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ลองใบ้ได้ไหมคะว่าสรินหยิบอาชีพอะไรมาไหนลองใบ้เพื่อนๆหน่อย อาชีพอะไรเอ่ย
เขาให้ยาค่ะ
ให้ยาเหรอเภสัชกรหรือเปล่าคะ
ใช่ ใช่
ไม่ใช่แล้วอะไรอีกคะขออีกหนึ่งคำใบ้ค่ะ
แล้วก็เขา เวลาไม่สบายเขาก็จะรักษา
อุ๊ยหม่ามี้เหมือนรู้แล้วติ๊กตอกติ๊กตอก
แต่ว่าอย่าเพิ่งเฉลยนะคะ
เฉลยเลยก็ได้ เฉลยยังพร้อมเฉลยยัง
โอเคค่ะ
หนึ่งเดี๋ยวหม่ามี้ขอทายก่อนนะคะหม่ามี้ขอทายนะหม่ามี้ว่าต้องเป็นอาชีพคุณหมอหรือเปล่าคะ
โอเคค่ะ ถูกต้องค่ะ
โอเคไหนคะคุณหมอ อ๋อคุณหมอน่ารักจังเลยโอเคทำเลยค่ะเลียนแบบการแต่งตัวเลยค่ะ
ค่ะ ตัวหนูจะเก่งแล้วค่ะ
เสร็จแล้วเหรอคะแล้วสปันจะทำเป็นรูปอะไรคะ
ตัวหนูตามตัวหนูแย่ มาไป
เจ้เขาทำกระดานให้หนูแล้วค่ะ
ตัวหนูจะใจอ่ะไปเป็นนี่นะคะแต่
แม่ สปันว่าไงคะ
หนูจะไปตาหนูจะ
อ๋อตาหนูแล้วหนูจะให้หม่ามีเลือกใช่ไหมคะว่าหนูอยากจะได้ชุดอะไรเพราะหนูคิดไม่ออกใช่ไหมคะ
แต่ตาตัวหนูอามา
สวยหมดเลยใช่ไหมงั้นหม่ามีหยิบเลยนะหม่ามีอ้าวให้หม่ามีหยิบกันสิคะ no อย่าหันมาสิคะหันมาหม่ามีก็เห็นสิว่าหม่ามีชอบอันไหนหนูสลับก่อนสลับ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 เลยโอเคเดี๋ยวหม่ามีหยิบนะแล้วสปันจะต้องแต่งตามแบบที่หม่ามีเลือกนะคะหม่ามีเลือกอันนี้ค่ะ มาดูกันนะคะ เต้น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 ชุดกิโมโนสีชมพู โอเค อุปกรณ์พร้อมแล้วสปันเลือกชุดเลยค่ะแล้วก็แต่งให้เหมือนตามแบบที่หม่ามีเลือกไว้เลยค่ะก็คือกิโมโนสีชมพู จัดการเลยดูซิว่าเจสรินกับน้องสปันใครจะทำเสร็จก่อนกัน ตอนนี้หม่ามีมาแอบดูน้องสปันนะคะ ว่าจะแต่งตัวตุ๊กตาแมกเนตได้ถูกต้องตามแบบไหมแบบที่หม่ามีเลือกไว้สปันกำลังขมักเขม้นกับการหาชิ้นส่วนอยู่ค่ะ
หนูกำลังหาชิ้นส่วน
ส่วนเจสรินหม่ามีว่าเจสรินน่าจะเสร็จก่อนน้อง เจอแล้ว 1 ชิ้น มีอีกไหมขาดผมไง ผมเขายังเป็นสีทองอยู่เลยนี่ แต่ว่าผมตุ๊กตาจริงๆจะต้องเป็นสีดำลูก หาทรงผมเลยค่ะ สปันเจอผมหรือยังคะ
ตาบอกแล้วจ้ะ
ไหนคะ โอเค ใส่เลยค่ะ ใส่ยังไง โอ้โห สวยแล้ว
แม่แมว
เหมือนแบบเลย ไหนๆขอดูตัวอย่างหน่อยค่ะ เหมือนจังเลย นี่ไงจริงๆด้วยอะมาดูที่ฝั่งน้องสลินบ้างนะคะ คุณหมอเสร็จแล้ว เหมือนเลยเนาะ แต่ว่า
ใช่ค่ะ
ทำไมผมของจริงสวยกว่าผมของในการ์ดล่ะคะลูก แต่ก็คล้ายๆกันแหละค่ะ
ใช่ค่ะหนูก็แต่แล้วจ้ะ
ทีนี้เรามาดูตัวต่อไปเลยค่ะ ว่าสลินกับสปันจะ
ค่ะ
ทำเป็นรูปอะไร กิโมโนเสร็จแล้ว แล้วก็คุณหมอเสร็จแล้ว นี่ค่ะ สปันทำเสร็จอีก1ตัว1แบบ1ชุดราตรีแล้วนะคะ ใช่ไหมคะสปัน
ใช่จ้ะ
หนูชอบของเล่นเซตนี้ไหมคะ
จ้ะ
ชอบเพราะว่าอะไรคะ ไหนหันมาบอกเพื่อนๆหน่อยค่ะ
เพราะว่า ตาหนูจ้ะ
สนุกเหรอคะ แล้วนอกจากสนุกยังได้อะไรอีกคะ ยังได้ อะไรอีกลูก ยังได้แต่งตัวตุ๊กตาให้สวยๆด้วยใช่ไหมคะ อย่างเช่นหนึ่งชุดเขาก็จะมี3ชิ้นส่วนมาให้ใช่ไหมคะ สปันก็จะได้ฝึกดูด้วยใช่ไหมคะลูก
ใช่จ้ะ
ว่าต้องเลือกแบบไหนถึงจะเข้ากัน ถึงจะ เป็นชุดเดียวกันใช่ไหมคะลูก หันมาบอกเพื่อนๆหน่อยค่ะ
ใช่จ้ะ
ใช่ไหมคะ
ใช่
โอเค งั้นต่อเลยค่ะ ต่อชุดต่อไปได้เลยค่ะลูก นี่ค่ะ ตุ๊กตาแบบที่2ของน้องสลินเสร็จแล้วนะคะ อันนี้น่าจะเป็นชุดแบบไปเที่ยวไปปาร์ตี้เนาะใช่ไหมคะลูก
ใช่ค่ะ
แล้ว magnet ก็ติดง่ายได้ด้วยใช่ไหมคะลูก
ใช่ค่ะ
ไหนๆลองแปะให้เพื่อนๆดูหน่อยค่ะว่ามันปึ๊กแล้วติดเลยใช่ไหมคะ นี่จริงด้วยค่ะ นี่ก็เป็นอีกชุดหนึ่งใช่ไหมคะ ที่หนูเลือกแต่งให้ตุ๊กตา
ใช่ค่ะ
อ๋อ ชุดนี้วัยรุ่นมากเลยค่ะ นี่ก็เป็นเซตของเล่นที่ฝึกสมาธิอีกเซตหนึ่งเหมือนกันนะคะ สลินก็มีสมาธิในการทำของเล่น การฝึกสมาธิก็จะทำให้หนูเนี่ย ตั้งใจเรียนด้วยใช่ไหมคะสลิน
ใช่ค่ะ
เพราะว่าเราเรียนออนไลน์อยู่เนาะ เราก็ต้องมีสมาธิ เพราะว่าเราไม่ได้ไปเจอคุณครูที่โรงเรียน เราต้องเรียนด้วยตัวเองใช่ไหมคะลูก
ใช่ค่ะ
หนูก็ต้องมีสมาธิบนหน้าจอคอมพิวเตอร์ใช่ไหมคะ
ใช่ คู่แล้ว
ไหนคะอาชีพคุณครู คุณครูมีหน้าที่อะไรบ้างคะทำอะไรบ้างคะ
คุณครูต้องสอนนักเรียนค่ะ
สอนนักเรียน
ต้องตั้งใจเรียนด้วยนะคะ
ใช่สอนหนังสือนักเรียนใช่ไหมคะ ส่วนสลินตอนนี้เป็นนักเรียนอยู่ก็ต้องตั้งใจเรียนใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็ต้องทำให้ทั้งคุณครูและป๊อปปี้หม่ามีภูมิใจด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
โอเคค่ะ ไหนคะ มาดูอีกชุดหนึ่งค่ะ แต่งเป็นชุดอะไรคะ
เมื่อกี้นี้เรามี คุณครูแล้วหนูก็แต่งชุดนักเรียนค่ะ
ไหนคะ ชุดนักเรียน แล้วนักเรียนต้องมีหน้าที่อะไรบ้างคะ
ตั้งใจเรียนหนังสือค่ะ เพื่อนๆค่ะนอกจาก สามารถ แต่งตัวตุ๊กตาได้แล้วยังสามารถ
แต่งตัวตุ๊กตาตามแบบได้แล้วทำอะไรได้อีกคะลูก
วาดรูปค่ะ
กระดานอีกฝั่งหนึ่งใช่ไหมคะไหนโชว์ยกกระดานขึ้นมาก่อนค่ะ อันนั้นคืออันนี้คือกระดานไวท์บอร์ดใช่ไหมคะแล้วเขาก็จะมีแถมอะไรมาให้ด้วยคะลูกแถมปากกาไวท์บอร์ดโอเคงั้นก็เหมือนกับว่าเซตนี้เป็นเซตของเล่นแบบ
ปากกา
2 in 1 เลยเนาะสามารถเล่นอีกแผ่นอีกฝั่งหนึ่งเป็น magnet อีกฝั่งหนึ่งก็เป็นไวท์บอร์ดใน นี่สรินเขากำลังเขียนคำว่าสรินสปัน Channel
หนูจะแจกก็ปิงจ้ะหนูจะแจกก็ปิง
ว้าว เยี่ยมไปเลย
หนูจะแจกก็หนูแจกก็ปิงจ้ะ
นี่เครื่องบินหนูเหรอคะ
ใช่
ไหนเขียนหน่อยอันไหนอธิบายซิเครื่องบินหนูเป็นยังไงบ้างคะ
ไอ้แม่ปิงหนูก็มีปีกแม่ก็ปิง
ไหนปีกคะปีกอยู่ไหนคะปีกเครื่องบินอยู่ไหนคะ
นี่จ้ะ นี่
อ๋อปีกเครื่องบินโอเคจินตนาการล้ำเลิศมากเลยค่ะลูก สนุกกันใหญ่เลย
ใช่
ชอบไหมคะ
ชอบค่ะ
แล้วถ้าเพื่อนๆอยากได้ต้องทำยังไงคะอยากได้ของเล่นเหมือนหนู
ต้องสั่งที่ Shopee แต่ว่าอาจจะรอประมาณ1
ทำยังไงคะ
เดือนนิดๆเพราะว่ามันมาจากประเทศจีนค่ะ
อ๋อก็คือของเล่นชุดนี้เนี่ยป๊าปี๊สั่งมาให้ จาก Shopee ใช่ไหมคะหรือ
ใช่
Lazada ก็น่าจะมีนะคะแต่ว่าเซตนี้เนี่ย2เซตนี้เราสั่งมาจาก Shopee นะคะแล้วก็สินค้าต้องเดินทางขนส่งมาจากประเทศจีนก็อาจจะรอนานนิดนึงใช่ไหมคะลูก
ใช่ค่ะ
โอเคงั้นเรามาลาเพื่อนๆกันดีกว่าสำหรับวันนี้สลินกับสปันจะได้ไปเล่นกันต่อโอเคไหมคะ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งที่ช่องสลีสปัน Channel ด้วยนะคะ ฝากเป็นกำลังใจให้พวกหนู และอย่าลืมกดติดตาม EP ต่อๆไปด้วยนะคะ บ๊ายบาย
บ๊ายบายหนูขอตัวไปเล่นกันต่อนะคะบ๊ายบายเจอกัน
ค่ะ
EP หน้าค่ะจุ๊บจุ๊บหน่อยค่ะสปันจุ๊บจุ๊บ จุ๊บจุ๊บ